เพื่อไทยค่ะเป็นพรรคที่มีประสบการณ์การบริหารมาอย่างยาวนาน อิงเชื่อว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าเราได้เป็นพรรคที่ขึ้นชื่อว่าบริหารงานได้สำเร็จ แล้วก็ผลักดันทุกนโยบายให้สำเร็จตามที่เคยได้พูดไว้มากที่สุดของประเทศไทยค่ะ
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงในคดีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานส่งผลให้นายเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะค่ะจากกระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่คาดว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นล่าสุดค่ะ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรคร่วมรัฐบาลเดิมออกแถลงการอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะเสนอชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทยทั้งนี้ค่ะการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะมีการประชุมสภานัดพิเศษเพื่อเลือกนายกในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปและถ้าหากนางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีเธอจะเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของประเทศไทยค่ะต่อจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและอย่างที่ทราบกันดีว่านางสาวแพทองธารค่ะเป็นบุตรสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีวันนี้ค่ะเราจะมาส่องเส้นทางนักธุรกิจและนักการเมืองสาวคนเก่งคนนี้กันค่ะโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรมีชื่อเล่นว่าอุ๊งอิ๊งเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นบุตรสาวคนสุดท้องของนายทักษิณและคุณหญิงพจมานดามาพงศ์โดยมีพี่สองคนค่ะคือนายพานทองแท้ชินวัตรและนางพินทองทาคุณากรวงศ์เกิดที่ลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาและโตที่กรุงเทพมหานครค่ะส่วนเส้นทางการศึกษาของเธอค่ะเธอสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์และโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยและสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษที่มหาวิทยาลัยเซเรและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เข้าศึกษาที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตรุ่นที่หนึ่งและนอกจากนี้ค่ะนางสาวแพทองธารยังเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชนและกรรมการมูลนิธิไทยคมและเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการอื่นๆอีกมากมายค่ะทั้งนี้ค่ะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอถือหุ้นรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัทมูลค่าประมาณ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาทเลยล่ะค่ะส่วนชีวิตส่วนตัวค่ะนางสาวแพทองธารสมรสกับนายปีดกสุขสวัสดิ์เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีบุตรทั้งหมด สอง คนค่ะคือทิธานสุขสวัสดิ์เกิดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ และพฤกษาสินสุขสวัสดิ์เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขณะนี้ค่ะนางสาวแพทองธารดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ส่วนในรัฐบาลเศรษฐารับตำแหน่งเป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ และประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ และรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพจิตเวชแห่งชาติค่ะ